สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมแม็กเอง วันนี้เราจะมารีวิว อืม แป๊บหนึ่งนะ S C B T ศูนย์หนึ่ง and ศูนย์สองขีดสามนะฮะ เย่ขีดหนึ่งกับขีดสองผมไม่รีวิว ผมจะเล่นเกมอะโอเค การ์ดที่เหลือ เดี๋ยวไปดูหลังกล่อง โอเคมา มาเปิดการ์ด อ่ะ นิ้วปุก อืม ต้องมีอุปกรณ์ โอ้ย แกะยาก แกะ มันมันแกะยากหรือว่าผมแกะไม่เป็นวะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแกะข้างหลังกันเลยนะครับ อืม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สติกเกอร์ค่ะเขาทำมาแน่นแล้วอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูส่วนหลังกล่องนะฮะ อ่ะ นี่ครับ นี่เอาไว้ตรงนี้ก่อน โอเค นี่ครับการ์ด อืม โอเคครับ มารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่อ่าน skill นะ เพราะว่าคลิปยาวเกินกูขี้เกียจ โอเคครับ เริ่มตั้งแต่ใบแรกครับ อาศวินทามินเกลครับ ใครทักมาอีกวะ นี่ นี่ครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับ นี่ครับ อัศวินทามินเกลครับ เป็นฟอยล์หน้ากล่อง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแยกสายไว้ อีกแล้วอ่ะ นี่ครับ ต่อไปครับ อัศวินทมิฬ กล้องเบอร์ทำไมเนี่ย อัศวิน อัศวินทมิฬเซเซเว่นแห่งอันธการนะครับ ต่อไปครับ อัศวินทมิฬเบิร์สแห่งตามานะครับ โอเค ส่วนนี้ครับ อืม เออ แป๊บหนึ่งครับ เฮดเดดไรเดอร์ คางาวาน่า นี่ครับ คนละสาย อัศวินทมิฬเดพาครับ ต่อไปครับ มังกรอ่ะ อันนี้จังแห่แห่งเพลิงทมิฬกาแกนทัวแฟนทอมนะครับ นี่ครับเป็นกาก้าของดาร์กเน็ตนะครับ ต่อไปครับ เดเทอร์เลย ไรเดอร์โอเว่นนะครับ ต่อไปครับอัศวินทามินดูแซมนะครับ ต่อแล้วก็ต่อไปครับเฮ้ยแยกสายผิดอะ ต่อไปครับอัศวินทามิน อา อาโบอุนครับ อัศวินทามินเบลเซครับ อัศวินทามินเซลครับ เออถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดด เดด ไรเดอร์ดีมัส สายเวนอมครับ โอเคครับ สำหรับใครที่อยากดูรีวิวแบบดีๆผมแนะนำ ไปไปดูช่องคิดแอนคิด อืมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้ อัศวินทามินอินเดครับ อัศวินทามินเอฟครับ อัศวิน มังกรทามิน อ้อดื่มมังกรโอ้ย อัศ อัศวินมังกรทมิฬนามุครับ เดดเรเดอร์เชอิคาดาต่อไปโอ้เวทมนต์นะครับ โอ้ยสมองเบลอหน่อยนะครับช่วงนี้ เคิร์ดเคิร์ดดีชั่ว เคิร์ดดีไซน์ อันเดอร์เดชั่นเคิร์ดไดสกาบาย เคิร์ดฟิล เดิร์ดเดชั่น เซคันด์ออฟเคิร์ด เวนอมเพน เวนอมบาย เวนอมสเปล เวนอมสวอม เวนอม What the เวนอมสวอมเขาให้มาสองใบงั้นด้วย เออน่าจะ โอเคครับสวยคือ ไอเว เวนอมสวอมครับ เออเดี๋ยวผมจะบอกแค่ skill เดียวนะครับ สามารถใส่กี่ใบก็ได้ในในกองการ์ดนะครับซึ่งมันเลยให้มาสองใบเลยนะครับเยี่ยมไปเลย ต่อไปครับ ดาบมังกรทมิฬเกลเบดครับ Poison Mask ต่อไปก็ Enchant แล้วนะครับ จอมจักรพรรดิสวรรค์ชั้นฟ้าเซอร์เบดิออสอส พลังแห่งต้นกำเนิด เซอร์เซอร์เบดิออส เทพอยู่เหนือทุกสิ่งกาแกนทัวดากอนไซเอนเวเตอร์ ขวานอัศนี ไซโคนิกอากิโตะนะครับ สายลับไซไซ มือดี โทเคเทคิ แขนดีคุก วิญญาณลุกโชนมังกรสายสัมพันธ์เชียร์ ทัพเสริมแห่งสายสัมพันธ์ ตั้งใจกันน้อยโห ต่อไปครับ วิญญาณมังกรสายสัมพันธ์ ตะกะของผู้แข็งแกร่ง มังกรข้างไร้เทียมทาน อืม ราราชา ราชันผู้พิชิตอมตะ อาชนัยมงกุฎทมิฬ ค้อนมังกรสายสัมพันธ์ อากิโตะครัช ต่อไปดันเจียนแล้วนะครับ เมโลเดียสวิตหนูน้อยหมวกแดงเอมม่า ฟิลดิ้งเม ฟิลดิ้งเม เมโมดิส ยอดมนุษย์ กาแล็กซี่ ดาวตก อุลตร้าคอสโมแมนสายอุลตร้าแมนละ คอสโมเชน โอเคก็ก็แค่นี้นะครับ โอเคเอาเป็นว่าไปดูสุ่มมังกรกันเลย โอเคได้เวลาเปิดสุ่มซึ่งผมขอเริ่มจากใบนี้เลยนะครับโอ้ย โอ้ยลืมอ่านข้อความ เบดเบดเบโอเคอ่านเสร็จแล้ว เอามาดูกันเลยนะครับ โอ้โห มังกรเทเทพ เทพมารอเวจีเวดิตี้โกคุเดทอยเยอร์โอ้โหเป็นเป็นการ์ดเออ เออบัดดี้แดงนะครับด่างดำเออออกม่วงครับโอเคต่อไปครับเฮ้ย เฮ้ย การ์ดที่ผมอยากได้ ได้แด้เว้ย ต่อไปครับ โอ้ย ต่อไปครับโอ้โห มังกรอัครทูตสวรรค์กาเบลครับ ต่อไปครับใบสุดท้ายเออ เฮ้ยสิทธิ์ขอบทองครับ อากิโตะ เยี่ยมไปเลย โอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ Goodbye.